บอลทวี3ไม้เมื่อคืนก็ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ตาม ส่วนวันนี้นะครับ3ไม้3คู่ก็คัดสรรมาให้เหมือนเดิม ไม้แรกนะครับเราจะพาไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มพบกับแมนซิตี้นะครับเกมนี้ขอทายผลว่าแมนซิตี้จะชนะเกินระยะทางได้แน่นอนนะครับแนะนำไปทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลย ส่วนไม้ที่2นะครับเรายังเที่ยวอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับเป็นคู่นิวคาสเซิลพบกับไบรตันนิวคาสเซิลช่วงนี้ยิงกระจายไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านก็ตามนะครับส่วนไบรตันเล่นเยือนทรงไม่ดีไว้ใจไม่ได้ วันนี้นะครับขอทายผลว่านิวคาสเซิลจะชนะไบรตันเกินระยะทางได้แน่นอนนะครับสำหรับคันที่ 2 ส่วนคันที่ 3 เราก็จะพาไปเที่ยวบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นคู่ระหว่างไมล์05 พบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับช่วงนี้ก็ดอร์ทมุนด์ฮอตจริงๆ แต่เรื่องระยะทางก็เป็นรองไมล์05นะครับอยู่ที่ปอปาตากลม วันนี้คู่นี้นะครับไม้ที่ 3 ขอทายผลว่าดอร์ทมุนด์จะไม่แพ้ไมล์และมีโอกาสที่จะชนะไมล์ด้วยนะครับสำหรับไม้ที่ 3 ส่วนใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับสามารถติดตามได้ที่ใต้โปรไฟล์หรือที่ใต้คอมเมนต์ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็ สวัสดีครับ